สวัสดีค่ะ พบกับหญิงแย้และรายการผมทรงนี้ She Can Do รายการที่จะมาสอนให้สาวๆนะคะทำผมด้วยวิธีง่ายๆ ง่ายดายไม่ต้องเข้าร้านทำผมกันเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเสนอตอน ติดปีกไปเดทกับแฟนหนุ่ม หนุ่มหรือเปล่าไม่รู้นะ ไป search คำว่านพรัตน์เอา <laughs> โอเค ก็ขั้นตอนแรกแบ่งผมเหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่วิธีการแบ่งผมนะ เราก็ แบ่งครึ่งนึงก็พอแล้ว ถ้าเกิดใครผมไม่หนาเกินนะคะ แต่ถ้าหนาเกินก็อ่ะ3 layer เลย นี่ ม้วนม้วนม้วน ติดซะ นี่ เลอซาชาอุปกรณ์ของเรา คงไม่ต้องแนะนำอุปกรณ์อะไรเยอะแยะเนาะ แต่แนะนำหน่อยก็ดีนะคะ เมื่อกี้กิ๊บติดผมยี่ห้อเลอซาชาตลาดนัดตายนะจ๊ะ เพราะนางทนกว่า โอเค อันดับถัดมานะคะ ก็เป็น LE'SASHA Spiral Wave นะคะ ชื่อรุ่นชื่อนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ Spiral Wave นั่นเองนะจ๊ะ หยิบมันขึ้นมาช่อหนึ่ง เราจะใช้วิธีการม้วนเข้าม้วนออกปะปนมั่วซั่วกันไปนะคะ เริ่มเลยดีกว่า นี่ จับแกนแบบนี้นะคะ หมุนรอบแกนแบบนี้ แบบนี้นะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผม ลอนที่ได้จากการพันรอบแกนแบบนี้ของ LE'SASHA Spiral Wave จะเป็นอย่างไร 5 4 3 2 นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้เราม้วนเข้า รอบนี้เราจะม้วนออกกันบ้างนะ อ่ะ พันรอบแกนแบบนี้ ม้วนออกนะจ๊ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราพันรอบแกนแบบนี้เสร็จปุ๊บ ปล่อยปุ๊บ ปุ้ง เป็นสปริงเกลียวเรียบร้อยแล้วก็อย่าเพิ่งไปทำให้มันแตกสลายนะคะ ให้มันเป็นเกลียวไว้ก่อน ถ้าใครที่มีปัญหาผมสวย ผมสวยคือปัญหานะคะ ใครที่มีปัญหาผมสวยเนี่ย เราก็ต้องใช้สเปรย์ฉีดมันเข้าไป แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ผมเสียแบบแย้สวยๆแบบนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องใช้สเปรย์ก็ได้ ประหยัดไปได้อีกเยอะเลยนะคะ โอเค ปล่อยรอบแกนแบบนี้ อะไรอุ๊ย อันนี้สวยกว่าเดิมจ้า เมื่อกี้ไม่ชินมือนะจ้า นี่สวยกว่าเดิมนะจ้า ให้ดูให้ดู นี่ เอ้ยนางเลิศอ่ะ ฉันอยากกินโปเต้ขึ้นมาเลยโอเคอันนี้ก็ต้องเป็นม้วนเข้าเห็นนะเป็นม้วนเข้าเมื่อกี้ม้วนออกนี่ม้วนเข้า ฉันงงเองนะ หน้าตาดูตั้งใจ ม้วนออกม้วนเข้าม้วนออกม้วนออกสบายอารมณ์ คือถ้าสมมติว่าใครที่มี Taylor Swift มีพาร์มี่เป็นไอดอลนะคะเราต้องพันรอบแกนแบบนี้แต่แบบให้มันสุดหนังหัวกันเลยอ่ะ สุดหนังหัวกันไปเลยนะจ๊ะ ฝั่งเนี้ยจะง่ายกว่าฝั่งซ้ายฝั่งเนี้ยฝั่งขวาจะง่ายกว่าฝั่งซ้ายเพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยมันอยู่ข้างเดียวกันถูกปะแต่มันแล้วแต่ว่าใครถนัดมือซ้ายมือขวาไงยายถนัดมือขวาปุ๊บเนี่ยยายก็ถือเจ้า spiral wave ด้วยมือขวาแบบนี้ดังนั้นทำด้านขวามันก็จะง่ายกว่า เสร็จแล้วนะคะด้านขวาเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปคลายเกลียวมันนะคะเราย้อนกลับมาทำด้านซ้าย ม้วนออก ม้วนออกก่อนนะคะ ปิ้ง และนี่คือเส้นชัยตันตะเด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 นตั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 นตะเดน ตันตะเดน เอามือออก ไป โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนถัดไปก็คือเราก็เอามือของเราเนี่ยแหละสางหัวออกมา สางซ้ายสางขวานะจ๊ะสางเข้าไป สวย อ่ะสางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หวีหัว หวีหัวอันนี้เลยนะคะจับปลายผมมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ยีขึ้นมาระดับหนึ่งปึ๊บปึ๊บประมาณนี้พอ นี่ ยี อ่ะลองดู ยีแบบนี้ เด็กแนวอ่ะดูดิ เฮ้ย <laughs> แนวเวอร์ แนวไหนวะ มีอีกวิธีหนึ่งอาจจะเลิศกว่าหวีก็ได้นะจ๊ะ ก็คือว่าสมมติว่าอะไม่มีหวีวันนี้ลืมเอามา แล้วก็แว็กซ์ ปึ๊บ แล้วก็แบบใช้นิ้วแบบจับแว็กเบาๆอย่างเงี้ย เราก็มาทำอย่างนี้ค่ะ ปรืดปรืดเห็นปะ ได้ผลแบบคล้ายๆการยีปลายผมเลย เห็นไหม ทำให้ดู อันนี้ชัดๆ ดูนะคะ 5 4 3 2 ปรืบปรืบปรืบ เอ๊ะ เลิศ สรุปว่าไม่ต้องใช้หวีก็ได้จริงๆแล้วนะ โอเค ทำให้ทั่วหัวนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นแบ่ง กัน ข้างละ2อย่างนี้ นี่นะ แล้วเราก็ม้วนตรงปลาย ม้วนตรงปลาย ม้วนแบบนี้เลย ม้วนซ้ายม้วนขวาได้หมดนะคะ แล้วก็เอากิ๊บพาหุรัตน์สำเพ็งเนี่ยหนีบไว้ ซ่อนไว้ อันนี้ก็เหมือนกัน เก็บปลาย สวย กินทำไมนะ บ้าจริง โอเค ถ้าสองข้างไม่เท่ากัน เราก็แบบว่าพยายามทำให้มันเท่าๆกันนิดนึงนะ แล้วก็ใครที่เฮ้ยสวยอะ โอเคปะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ถึงขั้นตอนเด็ดไฮไลท์สุดฤทธิ์นะคะ เรามี อุปกรณ์ accessory สุดเก๋อลังการนะคะ จาก evita Pironi นั่นเองนะคะ เป็นเซตผีเสื้อสวยๆนะคะ สีพาสเทลสุดฤทธิ์ ส้มเขียวม่วงนะคะ นี่ 3 ชิ้นเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วติดชิ้นเดียวก็สวยแล้ว แต่ ฉัน ต้องเยอะไว้ก่อนนะคะ เริ่มเลย ชิง จริงๆอันเดียวก็น่ารักแล้วนะ แต่มันยังไม่พอ สำหรับฉัน อันที่สอง อย่างนี้เลยจ้ะ นี่ ผีเสื้อแม่ลูก อันที่3นะคะ มีแม่ลูกแล้วก็ต้องมีคุณพ่อ นี่คุณพ่อ โอเค ผีเสื้อครบครอบครัวพ่อแม่ลูก เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับผมทรงติดปีกไปเดทกับแฟนหนุ่ม วู้ฮู้ สวยงามมากเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เครื่องประดับสุดเก๋อลังการจาก evita Pironi แล้วก็สถานที่น่ารักน่ารักนะคะ จากสรานสิริที่ติวานนท์แจ้งวัฒนะนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะหญิงแย้ขอลาไปก่อนพร้อมกับทรงผมสุดเก๋ วู้ สวัสดีค่ะ